โอ้โหผุนหลังผุนจมครับ เห็นปะด้านหน้าจมจมจม อยู่ครับอยู่ แต่เงียบเงียบนั่น โอ้เฮ้ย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 ถือเสย เงียบเงียบยับอยู่ครับ นี่นี่นี่เลย นั่นตัวล่ะว่าแล้ว ได้เวลามาใส่เบ็ดคือเก่าครับ อันนี้เหยื่อหอยเชอรี่คือเก่า น้ำลงไหมครับ น้ำบ่ขึ้น ต้อง ยับเบ็ดลงต่ำๆจังหน่อยครับ เพราะว่าน้ำถอย อืมพูด ปลาคอ น้ำลงแห้งครับอืม หลังตั้งนานนี่อีหยังนี่จมน้ำอยู่ปอดๆครับ เบิ่งแล้วคือสีใสแล้วล่ะนี่ เอ้ยสุดยอดเลยเด้ครับ โมเมนธรรมดาเด้นี่ โอ้ สวยงาม ครับ ช่อนครับใสสวยเลยครับ นี่ เหยื่อบ่เน่าครับกับยับลงมาจังหน่อยเพราะว่าน้ำถอยครับอันนี้ น้ำถอยต้องยับเบ็ดด้วยครับตามน้ำลงไป ลอยเหนือพื้นครับจักน้อย แบบประมาณคอนิ้ว มือหนึ่งครับ คอนิ้วนางนะครับ หรือประมาณหาเส้นจากพื้นดินขึ้นมาครับ ใส่ง่ามครับ นี่ ออกไม้เลยไหม ใส่สวยแล้วครับ คือจัง เงียบแท้ บรรยากาศนี้ครับตอนเช้าครับอยู่ที่บ้านแดงครับตำบลกาเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ ฝนบ่ตก ฟ้าโปร่ง เห็ดออกก็เรื่องเห็ดออกแล้ว อืม อันนี้จมครับ บ่อยู่ ได้จักตู้บ่น้อมื้อนี้เฮา น้ำลงครับ ลงเกือบคืบหนึ่งเลย จมจม อยู่บ่ล่ะ โอ้โห กินเดี๋ยวละจำ สวยงามอยู่ครับ ทางนี้ก็เงียบมิดจีรี แต่ก็มีฮอยกินอยู่เนาะครับ อืม ฮอยลากกินของหอยเชอรี่อยู่ มาเบิ่งทางโซนปิ้งมันครับ เป็นจังได โอ้โหหุ่นหลังหุ่นจมครับ เห็นปะด้านหน้าจมจมจม แต่จะอยู่บ่ล่ะ โซนปิ้งหลาย อยู่บ่เนาะ เอ้า อยู่ครับอยู่ เงียบเงียบนั่น โอ้โห หอมหอยเชอรี่ สวัสดีครับ ยางยืดหลายบท กินลึกอีกแล้ว พี่หัวพี่เลย พี่มาฟังพี่ตัว พี่ฟังพี่ครับ นี่ มันๆด้วยครับ แต้มที่สองเฮ้าเสาร์นี้ครับ วันนี้จะกู้เลยครับ ใส่หมองไหม นี่ หอยเชอรี่ยักษ์ เงียบเงียบ โอ้เฮ้ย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 ถือเสย โอ้ โหตัวบักใหญ่เลย โอ้ยปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเต้นปลาเต้น บ่ได้ใส่อันนั้นมานำถุงมือ โอ้นิดเดียวเอง เกี่ยวปากนิดเดียวนึงครับพี่ เดี๋ยวแม่นรุด เข็งใหญ่ครับปู๊ใส่เนาะ ปิ้งแซ่บๆครับมันมัน จะมีน้ำกระเพื่อมข้างหน้าผมเห็นบ่ เอาเอาด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้ามาแล้ว ยังยิบยับยับอยู่ครับ นี่นี่นี่เลย นั่นตัวล่ะว่าแล้ว อยู่ในป่าหญ้าหากินในป่าหญ้าครับ ปุ่นครับปุ่นครับตัวใหญ่ป่ะ หอยเฉลียว โอ้นั่นใส ใสสวยครับใสสวยอีกแล้ว บ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ครับ นี่ผมเฮ็ดชิ้นน้อยๆ เส้นนี่ก้อยมือเลยครับนี่โป้ใหญ่ไปครับ โอ้ กินขอบปากเองซัดขอบปากบนนิดเดียวนี่ เกือบแม่นหลุด นี่ครับสวยๆ มันๆ เออใครแน่เนาะ <laughs> อันนี้ที่มีความสุขทอได้ใส่เบ็ดและย่ามย่ำเสาสิมันม่วนเลยครับได้ลุ้นไปนำกัน บรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮา เออ จับกันต่อครับ พระตีของเหรอ หอยเชอรี่เหรอครับนี่ พุ่นหลังพุ่นหลังพุ่นหลังพุ่น อยู่ข้างต้นไม้อยู่บ่ โค้งโค้ง โอ้โห พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ครับเบิ่ง บ่อยู่สันดอกนี่พี่เบ็ดหลุดครับพี่ น้ำลงป้าถอย จังสี่ ถ้าแม่นได้พวก เหยื่อลอยครับมาใส่คือสิดีครับปลาเข็งหน่อยหรือว่าเหยื่อกบ เอาแล้วด้านหน้าครับด้านหน้า พุ่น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  เอาหลังนี่ก่อนเนาะครับ มีสองหลังสองหลัง เงียบเงียบ โอ้สภาพมึง แต่ละโค้งมุนหมด โอ้ บ่อยู่ซ้ำ เสียดายเด้ เบิ่ง ถ้าเป็นปลาคอใส่ไงตำหนึ่งบ่เหลือครับอยู่อีกนิ่งเลยถ้าแม่นถือ พุ่นพุ่นพุ่นจมอยู่เห็นปะ จมครับจมครับ เอาเอียงนอนแอ่งแม่ง ปัดโถ เกี่ยวก็หยางหลางบ่ กินลึกสำหน้าเนาะพี่ บ่รอดครับ ปลาคอเผือก <laughs> อันนี้ปลาคอใต้ด้นแล้วล่ะ ยังแต่ถ้าจะจะละขาว ใส่งามครับ หลังนี้เหยื่อเหลือครับ หลังนี้จมไปจังได๋ โอ้ย บ่ถือดอก ครับ เบ็ดรุ่นนี้น้อยกว่าเบอร์ที่เราได้ อันนี้เบอร์ประมาณสิบห้าครับ นี่หลังหนึ่งเบิ่งกี่ล่ะ โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนปลาเขาอยู่เด้ แต่ว่ามาบ่ทัน กินอยู่แต่รถครับ เมิดเหยื่อเมิดเหยื่อเมิด หลังนี้ เหยื่อเมิดคือกันครับ ครับสำหรับผลงานเสาร์นี้ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะครับพอได้อยู่ได้กินครับ นี่ก็ไปปลาเข็งใหญ่ก็ไปปิ้งทาเกลือให้ยายหมวยครับ ส่วนพวกปลาคอนี่ ครอบครัวใหญ่ก็ ต้องเอาไปต้มป่นครับแจ่วผักจังสีคู่กันครับ นี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาครับสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ละ แต่พ่อแต่แม่ครับตอนเช้ากลับมา ก็ได้ปูได้ปลาเนี่ยครับเข้ามาสู่ครอบครัวครับ แต่ก่อนได้กินแต่ปลาพวกมื้อนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วเด้ครับแม่นบ่ บ่ได้กินแต่แจ่วแต่พริกครับเฮายังได้มีปลาปิ้งปลาต้มแล้วก็ปลาป่นครับโอ้อีสานบ้านเฮาสมัยก่อนอาหารจังซี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อ่ะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับหมานหมาน คือใส่งามครับเฮาก็ได้บอกให้เชอรี่นำไว้ไป ตัดใส่อยู่บุง รอบหน้าติดตามครับ น้ำแห้งนะครับ ด้านหน้าป้าใหญ่ขึ้นครับ